มากินข้าวน้ำกันได้พี่น้อง ส้มตำ แซ่บๆ วันนี้เราก็จะมากินนี่เด้อ ตำบักฮุง อันนี้ปลาหมึกกับปลาอะไรอ่ะปลาช่อนทะเล ปิ้งเนาะเขามีคนปิ้งขาย วันนี้เอาปิ้งเกรียมๆหอมๆ กรอบๆนะนี่วัตถุดิบที่เรามี เราจะใส่น้ำตาลผงชูรส วันนี้มีปูด้วย สดใหม่มากๆเลย นี่คือพระเอกปลาร้าปลากระดี หอมมาก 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 จนจะขูดจะสับมะละกอไม่ทันแล้วเนี่ย หิว โอ้ นะ เดี๋ยวมาดูกัน ขาวดี โอ้ยเนาะตัดก็เบี้ยว โอ้ย ไร้ฝีมือจริงๆเลย ทำอาหารนี่มันต้องปกเป๊กหน่อยเนาะ คนที่เขารอกินอยู่เขาจะ หิวมากขึ้น <laughs> สับไม่ทันแล้ววันนี้จะขูดเอา หิวมาก เอากระเด็นไปไหน กระเด็นไปไหน ไม่เป็นไรนะ โต๊ะอันนี้ ทำความสะอาดทั้งวัน มันก็ไม่ต่างจากเขียงทำกับข้าว เมื่อกี้ก็ทำความสะอาดแล้วนะ เราประเภท ใจไม่เย็น <laughs> หิวเราใจไม่เย็น จริงๆสับไม่เก่งด้วยแหละ เพราะว่านานๆตำทีนี่ไม่ได้กิน จะสองเดือนแล้วมั้งส้มตำ มัวแต่กินอย่างอื่น อืม อ่ะประมาณนี้ นะ โอ้ กินเบิดคือเก่า ใส่เยอะ เป็นคนชอบใส่น้ำตาล ใส่เลย พระเอก ปลาร้ากับผงชูรส ปูนี้ทั้งสดทั้งมันเลยนะนี่ เพิ่งมาใหม่ๆ ใส่สองตัว เอ๊ะว้าหอมหอมหอม โอ้ย ทั้งหอมทั้งแซ่บเข้มข้นโอ้ย ซีมแล้วอะฮะ โอ้ เธอเนี่ยเธอ ได้เวลาเติมบักหงเด้อ โอ้ยใส่หลายๆหลายๆกินแทนข้าวรสอืม โอ้ย โอ้ย ไผบ่มักส้มตำแหน่ บ่มักก็สิมักมื้อนี้ล่ะนี่ คันมันสิหอมสิแซ่บปานนี้ บ่มักก็ต้องมักมื้อนี้แหละนี่มีปลาร้ากะดีตอนด้วยนี่ ปูดอง สดสด ไม่เค็ม โอ้ยอิจฉาเจ้าของเด้สิได้กินโอ้ย มาเฮ็ดอ่างชาวบ้านชาวเมืองเขาคักแท้ <laughs> มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ส้มตำ แซ่บๆ กับแกล้มข้าวเหนียว อันนี้ผัก ผักจิกนะบ้านปาริดาเรียกผักจิกแม่ค้าเขาบอกกระโดนน้ำบ้าน่ะโอเคอีหยังก็กินกินโลดกินโลดกินโลด อือหือ สุขใดไหนเล่า จะเท่า ตำบักฮวงหอมหอม หอมอะไร มะนาวเขียวค่ะ บางทีเราไปร้านเนี่ยเขาเอามะนาวเหลืองให้เขาเรียงมะนาวเขียวแต่เวลาเขาตำเขาเอามะนาวเขียวให้เอ้ยมะนาวเหลืองให้ อืม หิวหิวด้วยไงวันนี้หิวด้วย โอ้ มันหอมด้วยเนี่ย ได้ปลาร้าดีด้วย อืม อืม <coughs> อร่อยฟุดๆแถวนี้นกเขาเยอะมากเลยเสียงนกเขาได้ยินไหมฮะ เดี๋ยวจะกินเนี่ยลองเคี้ยวเลยดิมันจะเป็นยังไง ไหวไหม ท้าประลองความแกร่งของฟันโอ้แต่สงสารมันอยู่นะฟันนะ อืม อืม เคี้ยวได้ฮะ กำลังดีเลยปูไม่จืดไม่เค็ม มันหอม บางคนก็อาจจะบอกว่าอืมแต่ กินอะไรสุกๆดิบๆอ่ะ ไม่ดีนะ แต่คุณเชื่อหรือไม่ ผักสลัด ผักสลัดที่ต้องกินสดแพงๆอ่ะ มันก็ปนเปื้อนเหมือนกัน มาพูดเรื่องอาหารสุกๆดิบๆแล้ว บางคนยังดื่มแอลกอฮอล์เลย แอลกอฮอล์นี่ก็ มีพิษต่อสุขภาพเยอะอยู่นะบุหรี่แอลกอฮอล์พวกเนี้ยอืม แต่ปาริดาก็มากินเอง ของสุกๆดิบๆนี่แทนแต่ไม่ก็ไม่ได้กินบ่อยมากอืม <laughs> มีข้ออ้างอยู่ กินไม่บ่อย <laughs> แต่พวกแอลกอฮอล์นี่ปาริดาเรียกว่า ไม่แตะเลยก็ได้แต่ให้กินกินได้นะก็ก็ได้นะแต่มัน ไม่อร่อย โอ้โห